สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่าง ฝากมาดับ ดับเก้านะ ดับเก้าตัวเดียว รักเกตเกี้ยวสิริเจ้าของแนวทาง ต่อไปต่อมาเจ้านี้ เศรษฐาสามหนึ่งสามสองสามหกสามแปด สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่แปด หนึ่งสองสี่สองหกสามสี่หกแปด เจ้าเศรษฐาก็ฝากมาอีกแนวทาง ไปต่อการสายลมเหนือ แต้มสิบหน่วยบน ฝากมาหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าฝากมาเจ็ดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากต่อไปเจ้านี้ครับนะสบาย สบายก็ฝากมาคู่สองตัวศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดสี่หกหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้าเนาะเจ้านี้ก็ฝากมาอีกใบหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้เพนเพนฝากมาบนสามตัวสี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเลยเจ้านี้ มหาโลภมหาลาโภ เจ้านี้ก็ เป็นอดีตที่แล้วนะใบนี้ อดีตที่แล้วก็ศูนย์สองหกแปดสรุปแล้วผ่านหกสรุปแล้วผ่านหก แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวใดไปดู สี่ห้าหกแปด สี่ห้าหกแปด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย รักเกตเกี้ยวสิริ ต่อไปครับเจ้านี้ มหาลาโภ ฝากมา เต็มล่างศูนย์สองสามใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ สรุป แล้ว ผ่าน ผ่านแต้มศูนย์ ในท่านใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย ในท่านใหม่นี้ก็ ฝากมาเต็มหนึ่งเต็มสอง เต็มห้าเต็มหกเต็มเจ็ดเป็นเต็มเก้านะ ฝากมา เจ็ดตัวเจ็ดเต็ม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ ฝากมาตาราง หนึ่งสองสามสองก็ผ่านโก้ สองตัวหนึ่ง สอง ในท่านใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ เราไปชมกันเลย ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดเจ็ด แล้วก็ฝากมาชุดหกเจ็ดเจ็ด หลักร้อยฝากมาหก ต่อมาเจ้านี้บนล่าง ฝากมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง ฝากมาห้าคู่ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับเจ้านี้ ใบนี้ก็ ฝากมา หน่วยล่าง วี ซี สามเจ็ดหกเก้า สามเจ็ดหกเก้า นะ สี่ตัวรักเกตแก้วสิริเจ้าของ แนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้แนวทางสามตัวนะท่านฝากมาหลายชุดนะเคปหน้าจอได้ เคปหน้าจอได้นะ สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สามสองสี่ สาม สี่แปดนะท่านก็ไล่ไปโน่นเนาะ ก็ขอบคุณแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ หลักร้อย คู่คี่ ฝากมาเป็นคู่ ศูนย์สองสี่หกแปด ศูนย์สองสี่หกแปด ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้ เด่นบน หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปด ฝากมา สามตัวเป็นแนวทางเด่นบน ร้อยสิบน้อย อดีตที่แล้วสองสี่เก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะนานฟ้า ฝากมาสี่หกเจ็ดศูนย์ สี่หกเจ็ดศูนย์ อดีตที่แล้วห้าเจ็ดแปดหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าเจ็ดโทษทีแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่หกเจ็ดศูนย์ สี่ตัวเป็นแนวทางต่อไปครับเจ้านี้ เด่นบน ชุดที่สองฝากมาศูนย์ห้าสี่สาม ศูนย์ห้าสี่สาม อดีตที่แล้วห้าศูนย์เก้าแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์ห้าสี่สาม สี่ตัว เป็นแนวทางก็ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย